โอเคผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง SACOOL FF นะครับผมวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาเพื่อน้องๆทุกคนเลยนะครับ คือหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปเปิดช่องใหม่นะครับ ก็ช่องใหม่ของผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนมาติดตามเลยนะครับ ผมก็ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกนะครับ รางวัลหนึ่งรางวัลนะครับ ก็คือบัตรการีน่านะครับ150การีน่านะครับผมนะ ก็ ส่วนวิธีการร่วมเข้ากิจกรรมเนี่ยก็ดูตามรายละเอียดที่หน้าจอของท่านเลยนะครับผมนะ ก็จะประกาศผลนะครับ วัน จันทร์นะครับผม จะทำคลิปวันจันทร์นะครับ จะลงคลิปวันจันทร์นะครับ ก็คือ จะสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือสิ้นสุดกิจกรรมวันจันทร์นะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมก็ มาเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับ กติกานะครับ ตามนี้เลยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้SACOOL FF ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ
Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Le encanta la gasolina. Dame más.